คือทางตำรวจท่านก็บอกว่าหลักฐานยังน้อยอยู่นะแม่ สนใจจะพาน้องไปผ่าอีกไหมไปตรวจอีกไหม เราจะไปที่ที่ดีที่สุดเลย แม่ก็โอเคค่ะ เพราะว่าแม่ก็อยากได้ตัวคนร้ายยังไงน้องก็เสียไปแล้ว
อย่างนั้นนะมันบ้านนอกเรามันอนุโลมกันได้มันอ่อนให้กันได้มันไม่มีถึงขั้นทำอย่างนี้
ได้สงสัยใครไหม ซึ่งพ่อแม่เขาก็คุยให้เราฟัง ก็คร่าวๆอยู่มันสองคน ที่เขาพูด มีมูลหน่อยนะ
คือณตอนนั้นถูกไหม
ครับ
แต่ว่าเรามีการคุยกันในครอบครัว
ใช่คุยกันในรถ
ไม่ใช่คนเขาสงสัยว่าเฮ้ยถ้าลุงจะเป็นคนโพสนะลุงเป็นคนทำเองลุงไปโยนความผิดให้คนอื่นเขาหรือเปล่า
สำหรับลุงก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองอยู่นะเพราะว่า ลุงก็แทบจะไม่ได้ขึ้นไปหาตอนค่ำคืนเลย ก็คือมีแต่ ยุ่งๆหาหมอทงหมอทำแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมอะไร
ครั้งแรกก็เครียดอยู่ครับ ครับ
ความรู้สึกคือคิดไหมว่าเป้าจะชี้มาที่เราเลย
ไม่ครับ เพราะว่าผมไม่ ได้ทำอะไร ครับ ผมก็ สอบก็สบายใจ
ถ้าวันนั้นสมคิดลุกขึ้นแล้วไปหาชมพู่กับยายนี่ก็อาจจะไม่ผิดปกติใช่ไหม หมายถึงว่าวันที่ตามหาชมพู่น่ะที่สมคิดเขาไม่ได้ไปเขาบอกเป็นอะไรนะ
บ่ได้ไปจริง
มันเป็นอย่างมันก็บอกไป เพิ่นเป็นอย่างมันก็บอกไปหา
อ้าวก็เป็นพุทธเป็นพูนเป็นเต็มกระโตอันนี้ละ
บอกคือจริงๆเหรอ
มันคุณเต็มกระโตแล้วอันยายก็มาปูดเบิ้งแล้วยายก็บอกอยู่ได้วะ บ่รู้ภาษาบ่ยายว่าอันนี้นะ ยายก็บอกอยู่ว่าสมคิดไม่ไปหรือหาอัน คนเฮียน้ำเขาโอ้ยแม่เอ้ยไปได้ไปละอัน
เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นวันที่11น่ะ พ่อชมพู่แม่ชมพู่ออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมง ท่านสอบสวน พ่อแม่ชมพู่ชัดเจนหรือยัง ที่ปล่อยให้พี่สดิ้งกับน้องชมพู่อยู่เพียงลำพังที่บ้าน ตั้งแต่กี่โมง
ซึ่งอาจจะไม่ใช่เวลาที่ตำรวจแถลงใช่ไหมฮะในความรู้สึกลุง
ใช่ครับใช่เวลาจิตใจคือเวลาตรงนั้นว่าอ้าวทำไมท่านอย่างนั้นเหมือนกับท่านพยายามที่จะเอาเวลาตรงนั้นเป็นเกณฑ์
มันจะมีผลยังไงต่อเราไหมการที่เอาเวลาตรงนี้เป็นเกณฑ์
มันจะเป็นเวลาที่ช่วง ลุงกับป้าเนี่ย ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ชมพู่ละไม่ได้อยู่กับแม่ชมพู่ละซึ่งป้าเนี่ย ยืนยันกับลุงมาโดยตลอดว่าเราออกจากสวนยางที่ไปจับ GPS ที่สวนยางนะ 9:22 นาทีแล้วกลับมาที่บ้านกกอก
เก็บจานแล้วพ่อกับแม่ก็มากินกาแฟกัน
แล้วก็ออกไป
ค่ะใช่
ออกไปปุ๊บเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน 7:30 ประมาณ
อยู่ราวๆนี้แหละค่ะ 7:30 7:40คงไม่เกินนี้หรอกค่ะ
เขาตั้งข้อสงสัยตอนนั้นลุงพลรู้สึกยังไงกับการที่ถูกตั้งข้อสงสัยคะ
ก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาตรวจค้นรถนะครับ
ค่ะ แล้วเขาเจออะไรคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่รู้เขามาค้นเพื่ออะไร
อ๋อเขาเจออะไรเขาไม่ได้บอกลุงพลเหรอคะ
ไม่ได้บอกครับ
ตอนนี้ลุงพลถูกตำรวจเรียกไปสอบสวนเนี่ยกี่ครั้งแล้วคะ
ประมาณ 4-5 ครั้งนี่แหละครับ
โอ้โห
ไม่ได้เรียกไปสอบนะครับ
ลุงพลพอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่าเวลาที่ไปหาตำรวจแต่ละครั้งเนี่ยเขาถามอะไรลุงพลบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะถามเรื่องวัน ที่ 11ไปไหนยังไงเขาก็ถามตั้งแต่ ตื่นนอนยันเข้านอนนะครับ
ค่ะทีนี้เวลาลุงพลยืนยันเรื่องเวลาเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ตำรวจเขาคงอยากรู้ก็คือมีใครรู้เห็นที่จะเป็นพยานให้ลุงได้บ้างไหมคะ
ก็ ทุกชั่วโมงที่ลุงไปก็มีพยานตลอดนะครับ
และพยานเข้าไปช่วย ยืนยันให้ลุงไหมคะหรือว่าลุงเอ่ยอ้างชื่อเขาเฉยๆแต่เขายังไม่ได้ไปหรือตำรวจยังไม่เรียก
ก็พยานทุกคนเจ้าหน้าที่ก็เรียกสอบหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วลุงทราบไหมคะว่าเขาพูดตรงกับลุงไหมในเวลาที่ลุงบอกว่าลุงอยู่ที่นั่นที่นี่ที่นี่ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยแล้วลุงก็อ้างชื่อในกอในขอในคอว่าเขาเป็นคนรู้เห็นตอนที่ลุงอยู่ ลุงทราบหรือเปล่าคะว่าเขาพูดตรงกับลุงไหมคะ
ถ้าว่าพยานที่เขาไปเป็นพยานให้เนี่ยเขาได้ไปด้วยไหมเขาก็บอกเขาไปด้วยแต่เวลาเขาอาจจะไม่ระบุชัดเหมือนกับที่ผมแจ้งกับเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
เป็นพยานให้ครับ
พยานในตรงนี้เราเป็นพยานอะไรให้เขาได้บ้าง
ก็พยาน ที่เรารู้เห็นก็ ช่วงไปส่งพระกลับไปกลับมาทั้งวันเขาก็อยู่กับผมตลอด ทั้งวัน
ทำหรือทำเราไม่รู้
ทำหรือทำไม่รู้อันนี้แต่อยู่ด้วยกันตลอด
ไปส่งพระ
ใช่ ตั้งแต่ไปส่งพระจนกลับมาแล้วก็มาหาน้องชมพู่อยู่ด้วยกันตลอด
แล้วไอ้ช่วง 9 โมงกว่าที่เขาอยู่สวนยางอันนี้เราเป็นพยานได้ไหม
ได้เขาอยู่จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลานี้ลุงยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ได้ 100% ไหมครับ
ใช่ครับก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ 100% ครับ
ครับ ทีนี้
เพราะผมเองก็รักชมพู่เหมือนลูกคนหนึ่งอะครับ
แล้วลุงรู้จักแอมไหมคะที่อยู่ข้างบ้านนะคะ
รู้จักครับก็เป็นลูกหลานกันนี่แหละครับเป็นญาติๆกันครับ
เหรอคะแอมก็สนิทกับชมพู่ไหมคะตามที่ลุงเคยเห็น
อันนี้ลุงไม่รู้นะครับเพราะบ้านลุงกับบ้านแอมอยู่ไกลกันบ้านแอมอยู่ติดกับน้องชมพู่แต่ ความสัมพันธ์ระหว่างแอมกับชมพู่เนี่ยลุงไม่ทราบจริงๆครับ
มันมีอะไรแวบไปในความคิดของลุงที่คิดจะสงสัยแอมบ้างหรือเปล่าครับ
สำหรับลุงเอง ไม่มีความสงสัยในตัวแอมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็พูดตรงกับคุณแม่นะคะ
ระหว่างนั้นช่างสองคนยังทำงานอยู่ไหม
ก็เขาก็ ต้นไฟมาแล้วเขาก็ทำอยู่
ก็ใส่ไม้ไปเรื่อย
ใส่ไม้เรื่อยๆจนผู้ใหญ่บ้านประกาศแล้วเขาก็หยุด จ้ะ
หยุดตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่า
จ้ะ
ว่าน้องหาย
จ้ะ
วันนั้นมีอะไรผิดแปลกเกิดขึ้นที่นี่ไหม
ผิดแปลก
น้องชมพู่เข้ามาเล่นที่นี่ไหม
ก่อนหน้านั้นก็เขาเคยมากับน้องขวัญนะลูกสาวหนูก็เคยมาเล่นมาส่องประตูนี้มาเดินเดินเล่นนี้แล้วก็ออกไปตอนนั้น
เคยเดินมานี่ ผมถามหน่อยวันนั้นเนี่ยสายไฟที่มันมีลักษณะชำรุดหรือว่ามันถูกปลอกเปลือกมาแล้วหรืออะไรไหม
ไม่จ้ะ
เป็นสายไฟใหม่ๆนะ
ใช่ใหม่จ้ะ
อยากยืนยันว่าเราทำด้วยความรอบคอบ อะไรที่เรามั่นใจก็ทำถ้าไม่มั่นใจจริงๆแล้วทำไปแล้ว ทำเกิด อาจจะโอเคสมมติว่าเราจับใครสักคน เราจับใครสักคนได้ แต่ถ้าเรามองว่าในชั้นต่อสู้กันคดีชั้นศาลเนี่ย น้ำหนักมันน้อยเนี่ย เราก็อาจจะต้อง ขอเวลารวบรวมต่อ
ภายในสิ้นเดือนนี้เราจะได้ข้อสรุปในคดีนี้ทั้งหมดไหมคะท่าน
เดี๋ยวดู ความคืบหน้าก่อนแล้วกัน
เห็นบอกว่ามีพยาน6 คนที่มาเข้าเครื่องจับเท็จที่ยืนยันว่า เห็นลุงคนนี้เดินป้วนเปี้ยน
อันนั้นก็เป็นข่าวใช่ไหม เดี๋ยวเอาที่เป็นเอกสารดีกว่านะครับ
คนก่อเหตุก็คงจะนอนไม่หลับอย่างที่ท่านพูดอะไรครับ
คือคนทำผิดนะครับท่านทำอะไรท่านก็รู้อยู่แก่ใจ เพราะไอ้คงจะนอนไม่หลับอยู่แล้ว